ขอต้อนรับสู่หมอภทร Podcast Talk ความรู้สุขภาพลึกและฟรีมีที่นี่
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ เกี่ยวกับจังหวะการทำงานของฮอร์โมนตัวสำคัญในร่างกายเราสองตัวที่เขาเรียกว่าตัวพ่ออินซูลินกับตัวแม่คอร์ติซอลนะคะ
ครับผม
การทำงานของเขาเนี่ยมันสัมพันธ์กับนาฬิกาชีวิต หรือ circadian rhythm ของเรามาก ๆ เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจเรื่องนี้กันว่าฮอร์โมน 2 ตัวเนี้ยเขาทำงานยังไงนะ ในแต่ละช่วงเวลาของวัน แล้วก็เราควรจะปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเรายังไง ให้มันสอดคล้องกันให้มันส่งเสริมกัน ไม่ใช่ไปขวางการทำงานเขาจนมีปัญหานะครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเราเริ่มที่ตัวพ่ออินซูลินก่อนเลยนะคะ ข้อมูลบอกว่าเขาจะเด่นมากช่วงเย็นๆใกล้ค่ำ
ครับผม
หน้าที่หลักๆก็เหมือนเก็บกวาดสารอาหาร พลังงานส่วนเกิน เตรียมร่างกายเข้าโหมดพักผ่อนซ่อมแซมตัวเองตอนกลางคืน
ถูกต้องเลยครับ วิธีการที่เราจะต้อนรับอินซูลินให้ถูกต้องเนี่ยก็คือการทานมื้อเย็นที่มีคุณภาพหน่อยนะครับ เน้นพวกคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่มีไฟเบอร์เยอะ
อ๋อ เช่น พวกข้าวกล้อง
ๆ ใช่ครับข้าวกล้องธัญพืชไม่ขัดสี ถั่วต่างๆ หรือผักใบเขียวก็ได้ครับ แล้วก็กินคู่กับโปรตีนดีๆ ไขมันต่ำหน่อย
ค่ะ
การทำแบบนี้แหละครับ มันจะเหมือนเป็นการเชิญอินซูลินออกมาทำงานอย่างเหมาะสม ให้เขาจัดการสารอาหารพวกนี้ได้ดี
แล้วมีข้อควรระวังอะไรเป็นพิเศษไหมคะสำหรับช่วงอินซูลินทำงานเนี่ย
มีครับ จุดสำคัญเลยคือพออินซูลินทำงานเสร็จแล้ว ซึ่งปกติก็ใช้เวลาสัก2-4 ชั่วโมง เราก็ควรจะหยุดกินแล้วครับ
อ๋อ คือพอเขาเก็บกวาดเสร็จก็ปล่อยเขาไป
ใช่ครับ ไม่ควรกินจุบกินจิบ หรือหาอะไรกินอีกเพราะมันเหมือนไปเรียกเขากลับมาทำงานซ้ำซ้อนไงครับ ปล่อยให้ระดับเขาค่อยๆ ลดลงไปเองดีกว่า
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนทำงานเสร็จก็ให้เขาพักผ่อนไป ทีนี้มาถึงคิวตัวแม่คอร์ติซอลบ้างนะคะ ข้อมูลบอกว่าเขาจะมาปลุกเราตอนเช้ามืดแบบเงียบๆ ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไร
จริงครับ คอร์ติซอลเนี่ยเขามีหน้าที่สำคัญเลยคือปลุกเราให้ตื่น ให้ร่างกายพร้อมเริ่มต้นวันใหม่ แต่ว่าช่วงที่ระดับเขากำลังค่อยๆ สูงขึ้น ตอนเช้ามืดมากๆเนี่ยประมาณตี 3ถึง6โมงเช้า เราแค่ปล่อยให้กระบวนการนี้มันเป็นไปตามธรรมชาติเลยครับ ไม่ต้องไปพยายามทำอะไรเพื่อกระตุ้นเขาเป็นพิเศษ
อ๋อ ปล่อยเขามาเงียบๆ แต่พอช่วงสายๆหน่อย ประมาณสัก8โมง10โมงเช้าที่ระดับเขาควรจะเริ่มลดลงแล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
ตรงนี้แหละที่เรากลับต้องส่งเขาอย่างดี ให้เขามั่นใจสบายใจ ว่าร่างกายเรามีพลังงานพอใช้ไปทั้งวันแล้ว
ตรงนี้เป็นหัวใจเลยครับ ความสบายใจของตัวแม่คอร์ติซอลเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรียกว่า energy balance หรือสมดุลพลังงาน
ค่ะ สมดุลพลังงาน
ดังนั้นมื้อเช้าหรือมื้อแรกของวันเนี่ยสำคัญมาก ๆ ที่จะต้องมีพลังงาน คือแคลอรี่ที่เพียงพอ
อืม
จริง ๆ แล้วปริมาณแคลอรี่รวมในมื้อเนี่ยอาจจะสำคัญกว่าชนิดสารอาหารด้วยซ้ำนะครับ เพื่อให้คอร์ติซอลรู้ว่า โอเค ร่างกายมีพลังงานสำรองพอแล้วนะ ฉันไปพักผ่อนได้แล้วไม่ต้องกังวล
โห ฟังดูเหมือนเราต้องบริหารจัดการดีๆ เลยนะคะ แต่ข้อมูลก็ชี้ว่าคนส่วนใหญ่มักจะพลาดกันอยู่ 2 จุดใหญ่ๆ
ครับ
1 คือไปรบกวนคอร์ติซอลตอนที่เขาควรจะมาเงียบๆ เช่นกินมื้อดึกไปหรือนอนไม่ดีทำให้เขาถูกปลุกผิดเวลา
ใช่ครับ อันนั้นก็ส่วนหนึ่ง
กับ 2 คือตอนเช้าตอนที่จะส่งเขาไปพักเนี่ยแหละค่ะ ดันให้พลังงานผิดประเภท โดยเฉพาะพวกคาร์บแปรรูปหรือน้ำตาลสูงๆ เยอะเกินไป
ถูกต้องครับ และผลที่ตามมาจากการให้พลังงานผิดๆตอนเช้านี่สำคัญมากเลยนะ คือพอเรากินอะไรที่ทำให้น้ำตาลในเลือดมันพุ่งสูงเร็วๆ จากคาร์บที่ไม่เหมาะสมเนี่ย
ค่ะ
มันจะไปกระตุ้นตัวพ่ออินซูลินให้ออกมาทำงานหนักเลย ซึ่งมันผิดเวลาไม่ใช่เวลาปกติของเขา
อ้าว กลายเป็นเรียกอินซูลินมาผิดเวลา
ใช่ครับ และทีนี้ตัวแม่คอร์ติซอลที่จริงๆ ควรจะได้ฤกษ์ลดระดับลงไปพักผ่อนแล้วเนี่ย ก็ต้องกลับเข้ามาจัดการสถานการณ์อีก เกิดเป็นเหมือนศึกฮอร์โมนภายในร่างกายเลย
โห
อันนี้แหละครับ คือตัวอย่างของสิ่งที่เรียกว่า reactive physiologic response ที่เราไม่ต้องการ มันทำให้สมดุลเสีย ร่างกายก็ไม่สามารถใช้พลังงานได้ดี ไม่ยืดหยุ่นทั้งวัน อาจจะเพลียๆ หรืออยากของหวานช่วงบ่ายๆได้ง่ายเลย
มีหน้าล่ะค่ะ บางทีเรารู้สึกเหมือนร่างกายมันขัดแย้งกันเองแปลกๆ ทั้งวัน สรุปง่ายๆ ก็คือตัวพ่ออินซูลิน เราต้องต้อนรับเขาดีๆ ด้วยมื้อเย็นคุณภาพ เน้นโปรตีน เน้นใยอาหาร แล้วพอเขาทำงานเสร็จก็ปล่อยเขาไปเงียบๆ
ครับผม
ส่วนตัวแม่คอร์ติซอลตอนเช้ามืดปล่อยให้เขามาปลุกเราแบบสงบสงบแต่ตอนสายๆ ต้องส่งเขาไปพักผ่อนอย่างสบายใจ ด้วยมื้อแรกของวันที่ให้พลังงานแคลอรี่เพียงพอ
ใช่เลยครับ ถูกต้องเลย การทำความเข้าใจแล้วก็ปรับการใช้ชีวิตให้มันเข้ากับจังหวะธรรมชาติของฮอร์โมนหลัก 2 ตัวนี้นะครับ อาจจะเป็นกุญแจสำคัญเลยนะ ในการสร้างสมดุลให้ร่างกาย ลดความขัดแย้งภายในที่เรามองไม่เห็น และก็ส่งเสริมสุขภาพโดยรวมในระยะยาวได้
ค่ะ
อยากให้ลองสังเกตตัวเองดูนะครับว่า การปรับเปลี่ยนเล็กๆ น้อยๆ เรื่องเวลากิน เรื่องประเภทอาหารในแต่ละวันเนี่ย มันส่งผลต่อความรู้สึกเรายังไงบ้าง ระดับพลังงาน ความสดชื่นโดยรวม มันมีอะไรดีขึ้นไหม
อืม น่าคิดตามเลยค่ะ
นั่นอาจจะเป็นคำตอบที่ร่างกายพยายามบอกเราอยู่ก็ได้นะครับ